ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 เมษายน พศ 2564 เรามาติดตั้งกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์ที่ จังหวัดลพบุรี ผมจะขออนุญาตสัมภาษณ์ ที่เจ้าของ บ่อนิดนึงนะครับ พี่สวัสดีครับ
ผม ธีรพงศ์กัญญารักษ์ อยู่บ้านเลขที่ 189 หมู่ 4 ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าหลวง จังหวัดลพบุรี อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาซึ่งผม ได้เติมน้ำ บาดาลมาเลี้ยง น้ำไปพอดีสวนในไร่ ผมเนี่ยมันปลูกแก้วมังกรปลูก มะละกอปลูกมะพร้าว
ครับ
เอาน้ำ ในบ่อ ไปใช้ในรถในการ รดน้ำต้นไม้ ครับ แต่ทีนี้น้ำในบ่อเนี่ยมันออกซิเจนมันไม่ค่อยดี ผมก็เลยใช้กังหันลมใช้กังหันน้ำ ในการบำบัด ผมเลือกใช้กังหันน้ำโซลาร์เซลล์เพราะว่า ไม่ ต้องจ่ายค่าไฟ ประหยัดค่าไฟได้เยอะ ครับ